ศึก muaythai รากหญ้าสู่สากลเมืองตักศิลานะครับจากเวทีมวยศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับรองคู่เอกเก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอกับชยกรพอหลักบุญแล้วก็คู่เอกครับเพชรศิลาครับเพชรศิลาวออุลชากับเสาโทออัจฉริยะชมฟรีนะครับชมฟรีในวันเสาร์ยี่สิบสองตุลาคมนี้จังหวัดมหาสารคามศึก muaythai รากหญ้าสู่สากลเมืองตักศิลาครับโดยเนี่ยครับท่านผู้กองรันสารคามครับ
เอาละครับเริ่มยกสามมานี่ดูว่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับ เพชรน้องฟาร์มนะครับเดินขยับเข้าหามีแข้งมีหมัดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าชารันก็อาศัยรูปร่างนะครับมีแข้งขวาโต้คืนวงในนี่ก็มีไล่แขนนะครับแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบมาดูวงในดูจังหวะการจับโอ้โหเรียกว่าวงในนี่ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันนะครับเพชรน้องฟาร์มนั้นจับได้เปรียบจับแข็งแรงโอ้แต่ชารันก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่มีใครยอมใครเลยครับวงใน
อ่ะมันต้องแบบนี้ครับเปิดหัวมวยมันวันศุกร์ร้อยสิบสามปอนด์มาชรันหรือเพชรห้วยพึ่งอ่าน้ำเงินเพชรน้องฟาร์มครับตีกันไปตีกันมาครับตอนนี้นี่อาชีพหลักทั้งคู่โชว์แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมากาฬสินธุ์แดงน้ำเงินศรีสะเกษเอาขวากาฬสินธุ์ซ้ายศรีสะเกษคืนเอาขวาไปทีโอ้โหนี่ครับมาขวา โอ้โหนี่ครับมาแลกแข้งกันอ่ะวงในจับคีบ มา เค้น เค้นเค้นเค้นมาไล่ไปหนึ่งทีครับกรรมการแกะแยกออกมา
เรียกว่าเดินเปิดเกมตลอดนะครับ เพชรน้องฟาร์มขยับเข้าไปนี่มีแข้งขวาก่อนตอนนี้จะชิงเดินบ้างแล้วครับชรันนะครับรูปร่างสูงยาวกว่ามีแข้งขวานำไปก่อนเพชรน้องฟาร์มคอยเกี่ยวแล้วโต้โอ้โหแข้งขวาสวยครับสองดอกนี้มาดูกันที่วงในเบียดเข้าไปปล้ำในโอ้ดูนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมจังหวะการล็อกนะครับถือว่ายังคู่ขี้เลยครับวงในก็ต้องมาดูที่การยืนระยะนะครับคู่นี้
อ่ะไม่ต้องสนใจอาวุธอื่นเข็นในกันครับล็อกไปตีมาอ้าวตีคืนยัดแทงคืนไปครับเน้นหนักที่ในครับหน้าบ้านแขวนไปรับจ้างตีเข่าครับ
โอ้โหนี่ครับคู่แรกคู่แรกมวยมันวันศุกร์คู่แรกเอาไปหนึ่งแข้งโอ้ยสองแข้งชลัน นี่ครับเพชรน้องฟาร์มคืนนายจับมาจับสวยจับสวยเพชรน้องฟาร์มจับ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  ไอ อือหืออ้าวคนละเข่าคนละเข่าโอ้โหนี่ครับ
ดูว่าจังหวะการจับนะครับโอ้โหเพชรน้องฟาร์มจับได้ดีแข็งแรงแต่ชารันนั้นก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอดเกมการชกแลกกันสนุกเลยครับนี่เพียงยกที่สามเท่านั้นนะครับเชื่อว่ายกที่สี่ที่ห้าสองยกที่เหลือนี่เกมน่าจะเร้าใจมากกว่านี้นะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
ครับมวยเริ่มชกตั้งแต่เที่ยงครึ่งเวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านดงใหญ่นะครับวาปีปทุมมหาสารคาม คู่รองอินซีดำสิทธิ์จะอุ้มเจอกับเพชรศรีโชคเพชรประกายจันทร์ แล้วก็แมนยูครับแมนยูคู่รองนะครับแมนยูกับเพชรขามแก่นคู่เอกครับเอกมงคลออนุวัฒน์ยิมกับนครหลวงสวนอาหารปีกไม้จันนี้ครับยี่สิบสี่ตุลาคมที่วาปีปทุมมหาสารคามครับท่านผู้กองรันก็ฝากประชาสัมพันธ์มาครับอ่ะสองรายการใหญ่เลยที่มหาสารคามยี่สิบสองกับยี่สิบสี่ครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สี่มานะครับเกมนี้โอ้โหเร้าใจมากขึ้นชารันนี่เดินเบียดเลยนะครับมีแข้งขวาแล้วก็ปล้ำใน ดูนะครับโอ้โหเรียกว่ามีโต้ตลอดเพชรน้องฟาร์มวงในนี่เริ่มจะจับบนนะครับแล้วก็กดลงมาตีได้สวยๆเหมือนกันยกนี้ดูจังหวะการจับการตีแล้วครับใครจะได้เปรียบใครจะแข็งแรงกว่ากันครับ
อ่ะปั่นป่วนอีกแล้วครับคู่แรก มาไม่เคยผิดหวังจริงๆครับมวยมันวันศุกร์เปิดหัวความมันครับชรันหรือเพชรห้วยพึ่งอ้าวโดนหมัดไปครับ อ่าเพชรน้องฟาร์มนี่มีหลากหลายอ้าวโอ่งในยัดซ้ายไปอ่าดูเหลี่ยมจับเหลี่ยมจับพยายามจะกดลงมาอ่าจับถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบตีกันไปตีกันมาครับบิดบิดบิดไม่ล้มตี
โอ้โหนี่ครับยกสี่ยกสี่มาสถานการณ์นี่ก็มากลับไปกลับมาพลิกไปพลิกมาโอ้โห แข่งกับหมัดแข่งกับหมัด มาแล้วก็เรียนแจ้งรางวัลเพิ่มเติมครับเจเจปอไก่ชนเจเจปอไก่ชนครับเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทสอกกับเขาลอย สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทและอาทิตย์ที่สามสิบตุลาคมนี้ครับท่านใดที่มีไก่ชนดีๆครับไปเจอกันได้ครับที่บ้านทาลีกุมภาวาปีอุดรธานีครับเจเจปอไก่ชนโดยคุณจิ้มเจเจขอขอบพระคุณครับ
ชารันยังคงเบียดเข้าหานะครับมีแข้งขวานำไปแล้วก็ปล้ำในดูนะครับจังหวะการแทงนี่เริ่มจะได้น้ำได้เนื้อกว่าแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มจับได้กดได้นะครับจะดูจะช้ากว่าโอ้โหดูจังหวะการเหนียวการกดลงมาเอาเลยครับวงในเริ่มจะแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มเริ่มจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ดูครับเวลาที่เหลือในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายยกที่สี่ครับ
อ่ะอะไรก็เป็นไปได้ครับระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังอ่านัวเนียนัวเนียอ่าวัดกันที่ก๊อกสุดท้ายครับกรรมการแยกก่อนครับแม่มันใกล้เชือกไปนิดนึง
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ อ่ะตอนนี้มาก๊อกสองก๊อกสองเพชรน้องฟาร์มโอ้ยมาหน้าหงายไปเหมือนกันโอ้โหนี่ครับมาต่างคนต่างทำได้ดีวงในจับใครตีใครเอาเพชรน้องฟาร์มตีชลันโต้โอ้ยมาคนละเข่าอือหือ
เอาละครับในช่วงปลายยกเริ่มจะแรงมาแล้วนะครับเพชรน้องฟาร์มโอ้กดลงมาตีแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีเลยนะครับสถานการณ์โอ้โหเบียดกันจริงๆครับมวยคู่นี้พลิกไปพลิกมาตลอดดูว่าชารันเอาขยับเข้าไป เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
จิวเจิ้นกูเซินเจียวหนังและจิวเจิ้นอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้ปล่อยตัวออกมาชารันนี่โอ้เดินสาดแข้งขวาเพชรน้องฟาร์มก็ไม่สนนะครับมีหมัดขวาแข้งขวานี่คอยโต้คืนตลอดแต่ว่าจะไปรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นะครับมาดูกันที่วงในอีกแล้วนะครับสู้กันเอาชารันก็กดแล้วก็ตีเพชรน้องฟาร์มก็ไม่ยอมนะครับก็ตีโต้ตลอดเกมการชกยังถือว่าโอ้โหเบียดเร้าใจจริงๆครับ
อ่ะอยู่ที่ยกนี้แหละใครจะทำผลงานได้ดีได้เข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ อ่าต้องบอกว่าเร้าใจจริงๆครับลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายอีกคู่หนึ่งครับ
นี่ครับมาอ่ะตอนนี้เป็นฝ่ายแดงครับชลันเดินเปิดเกมบ้างนะแต่ว่าเพชรน้องฟาร์ม ว่า ไม่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้แต่ว่าถึงตัวแล้วชลันไอ้ อือหือแต่ว่า ว่าก็ยังตีกันไม่ค่อยถนัดถนีครับ
โอ้โหเอาละครับชารันนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนเพชรน้องฟาร์มมีหมัดดูวงในวงในเอาแลกกันใครดีใครอยู่แล้วครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคู่ขี้สูสีนะครับจังหวะการจับการกดโอ้โหตอนนี้ดูว่าเพชรน้องฟาร์มเริ่มจะกดลงมาแล้วก็ตีได้สวยนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชารันก็ได้ขยันแล้วก็พยายามโต้ตลอด
อ่ะแดงได้ขยันครับน้ำเงินได้มาคำโตๆครับชอบแบบไหนยังเดินอยู่ครับชรันหรือเพชรห้วยพึ่งแข้งขวาไปซ้ายคืนมาอ่ะเหลืออีกนาทีกับยี่สิบวิโค้งท้ายๆโค้งท้ายๆยังตีกันไม่หยุดครับ
โอ้โหอ้าวนี่ครับ นาทีนิดๆนาทีนิดๆอ่าเดี๋ยวต้องดูครับ มาเขาว่าจะเป็นนาทีพลิกสถานการณ์หรือเปล่าโอ้โหว่าขยันขึ้นมาเร่งขึ้นมาแรงขึ้นมาฝ่ายแดง แต่ว่าว่ายังขาดความต่อเนื่องครับ
โอ้โหทีมงานนี่บอกให้ชาลันนี่เดินเบียดอย่างเดียวนะครับเอาดูว่าจะไปมั่นอกมั่นใจเพชรน้องฟาร์มก็ดูว่าจะมั่นใจเหมือนกันนะครับเกมการชกตอนนี้เหลืออีกเกือบหนึ่งนาทีนะครับแต่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วนะครับโดยเฉพาะผู้สนับสนุนแล้วก็ทีมงานของทั้งสองฝั่งนั้นบอกพอแล้วนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดถูกคิดผิดครับ
อ่ะคู่แรกก็ปั่นป่วนแล้วนะครับโอ้โหน่าชื่นชมนะครับอ่ะกรรมการบอกขออีกหน่อยได้ไหมครับเวลายังเหลืออีกสามสิบวิเลยนะครับชรันกับเพชรน้องฟาร์มครับแต่ดูว่าทั้งคู่ก็แม่เนี่ยแหละครับไม่ไม่กล้าผีผาเหมือนกันครับกลัวเข้าแล้วพลาดครับ
อ่านี่ครับ ก็ชกกันมาสี่ยกครึ่งเต็มๆเลยครับ เหลืออีกประมาณนาทีสุดท้าย นี่ครับสิบวิสุดท้ายแล้วครับเริ่มนับถอยหลังกันแล้ว มั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับใครชนะจะไปทางไหน โอ้โห โอ้นี่ครับมวยมันวันศุกร์คู่แรกมาแฟนๆทายไม่ออกอีกแล้วครับก่อนที่กรรมการจะชูมือนี่ยังคาดเดาไม่ได้เลยนะครับ อ่า โอ้โห ใจร้อนนิดเดียวครับ และ ใบที่สามใบที่สามครับ แดงครับโอ้โหชลันดาบรันสารคามนักชกทางด้านมุมแดงครับเฉือนนะครับเฉือน